ใช่ครับ
จากเรื่องของแมงมันที่จังหวัดพะเยาค่ะ พาไปเที่ยวงานเซรามิกที่จังหวัดลำปางกันบ้างค่ะคุณผู้ชมเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะสำหรับงานลำปางเซรามิกแฟร์ครั้งที่
ครับ
34 ครั้งนี้จัดขึ้นนะคะเพื่อจะหวังสร้างรายได้ แล้วก็เป็นการกระตุ้นการค้าการลงทุนในพื้นที่ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนะคะ ร่วมกับสมาคมเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดลำปางค่ะ หลายหน่วยงานนะคะ องค์กรทุกภาคส่วนร่วมกันจัดงานลำปางเซรามิกเวิลด์คลาสหรือว่างานลำปางเซรามิกแฟร์ครั้งที่ 34 ค่ะ มีการนำเอาผู้ผลิตผู้ประกอบการกว่า 50 โรงงาน มาร่วมออกบูธจัดแสดงนวัตกรรมผลผลิต และจำหน่ายผลิตภัณฑ์เซรามิก สินค้าของดีเมืองรถม้าค่ะ โดยมีนายจำลักษ์กันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานค่ะ
กลับงานนี้นะครับเขาก็จัดเป็นลักษณะของ New Normal นะครับมีกำหนดการจัดงานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้นะครับที่ลานอเนกประสงค์ด้านหน้าห้างไทยวัสดุสาขาลำปางตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาเลยนะครับเขามีการรวบรวมนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สินค้าเซรามิกระดับคุณภาพจากผู้ผลิตโรงงานที่มีชื่อเสียงภายในจังหวัดก็มาจำหน่ายในราคาถูกให้กับประชาชนได้เลือกซื้อเลือกชมกันอย่างสบายใจเลยนะครับโดยสินค้าที่นำมาจำหน่ายก็จะมีทั้งเครื่องประดับของตกแต่งบ้าน
ค่ะ
สิ่งของเครื่องใช้แล้วก็ของที่ระลึกนะครับเพราะฉะนั้นยังมีเวลานะ
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ค่ะ